สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้นี่บ่ปากซองอ่ะ
เออ
งามแท้สมพอมันมามันหม่องอากาศดีอะเนาะ
นี่ล็อกล็อก
เขาเล่นเมื่อคืนเนี่ยถึงยอดเขาเลยเนี่ยนะ
เมียนเมียน
งาม
ล็อก
กลางหุบเขาเนาะ
งามงาม
เออ ล็อกเป็นล็อกมันไม่ไม่ขาย
กูล่ะ โอ
เนี่ยนี่จะ
โอ
้
้
เก็บเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
เดินอย่างดีเลยครับ
เนี่ย ยังงามอ่ะ เนี่ย เพิ่งทำดีนะ
วิวก็ดี
โอ้
เป็นรีสอร์ทมาตากอากาศที่นี่ก็ดีเลยครับเนี่ย
กูล่ะ
มีรีสอร์ทเนาะ
ยังว่าเพิ่นเนี่ยเพิ่นเป็นล็อกเป็นล็อกไอ้ว่าเพิ่นจัดทีขายเด้
แล้วพอนี้เลย
แต่แต่บ้านน่ะมีให้เลือกในแบบของเพิ่นนะ
เออ
มันนี่ได้จุ่มเดียวกัน
แมน
ไปเอามาที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรใหม่ได้อแต่เพิ่นนะ
แมน
ใช่ปะ กูล่ะ มีตังค์มาซื้อรอบนี้หรอวะ
กูล่ะโอ้
มาอยู่เรื่องพี่ที่ไปเฮ็ดอย่างไรเด้อเพิ่น ย้ำนั่นก็ไปหมอลำมาจิ
แมน
โอ้
ติดเขาครับ
นี่มีสยามเลย
งามหลายที
โอ้ดินดีเนาะ
ดินแดงดิน
เนี่ยเนี่ยผมเพิ่นจัดเป็นล็อกแล้วอย่างไรวะ มันว่าร้านกลางเต็นท์กับโมเมนต์ได้มันตั้งแต่ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม A นี่ไหม
เคยเห็นไหนแล้ว
ล็อกละจากบาทเนาะ
เออ ไปขายเบิดทุกอย่าง
เอ๊แต่โซนนี้ยังบ่เห็นต้นทุเรียนว่าบ่คือจังทางเขาขึ้นมาเมื่อวานนะ อันนั้นโอ้ปลาทุเรียนปลา บัก นี่อย่างอ่ะบักปางบักมะยงชิด แต่อยู่นี่บ่เห็นปลาอย่างปะ
โอ้ยบอกเขาบอกนิยมปลูก
ปลาอย่างบ่มีปะ
โอ้โห ซ่องเขาตะโก
ปลาสีดาปลาเขียบ
เนี่ยบักไอ้อัน น้อยหนา
ตอนแรกนึกว่าแม่นั่นบักซีดา
น้อยหนาอันปากช่อง
อะไรเป็นน้อยดา เดี๋ยวครับ แสดงว่านี่มันบอกไว้แล้วตัวนี้
แต่อันทั้งพุ่นก็เป็นหน่วยอยู่ป่ะ
เอาหัวกระปลูกหรือ
อุดมสมบูรณ์นะขนาดไก่ยังไม่รู้มันไก่ตัวใหญ่ขนาดวะ
อ๋อไก่ตีตัวนี้ไหม ในมีตัวสูงแล้วเนี่ย
โอ้มันส่งไก่ตีไปเลยนะเนี่ย ขายที่หนึ่งไร่อ่ะซื้อไหมวะ
หลายล้านอยู่แล้ว
มันเขียนไว้ขายถูกๆนี่แหละถ้ามันขายสองหมื่นสามหมื่นเอง นั่นแหละอ่ามัน ดวงสมบูรณ์ได้ดีว่ะ
นี่ไทยจังไดแล้วมีแต่หมองงามๆเนาะ ฟังบ่ได้ไทยฟังนึงก็งามบ่ได้ไทยฟังนึงก็งามเว้ย
เออมีโซลาร์ฟาร์มผมว่าอยู่เกินสุดยอดเลยว่ะ พลังงานสะอาด
โซลาร์ฟาร์ม โอ้
เนี่ยตรงนี้ก็ขายเนี่ยถึงๆเนี่ย แสนไร
แล้วที่ขายอย่างบรรยากาศก็ดีอยู่
เย็นจ้อยๆเลยวะ
นอนแล้วขดจนนอนขดเลย มันก็ไปอย่างพี่แล้วบุตรก็แค่โอ้ยแค่ น้อยหนาน้อย
เอออยู่ทางนี้มันบ่ค่อยเลี้ยงสัตว์มาเนาะ บ่ค่อยมีนะ
บ่มีเลยล่ะหัวอะไรก็บ่มี
เออ
มีแต่อ้อยนี่แหละเนี่ย
มีนะนั่นน่ะ
เนี่ย
อ่าอ้อยมีแต่ต้นน้ำเนี่ย
นี่ มีแต่เศรษฐีอ้อยทั้งนั้นเลยเนี่ย ภูเขาลูกนั้นก็งามนะวะ โอ้ไกลๆครับ งามงาม ไทยอยู่ดิบ่เนี่ยเด้ออธิพันธ์บ้าน เอฟ ซี ก็ได้เด้อนี่ ประเทศงานอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ
นี่คนอยู่ไหลอยู่เพื่อไหนเห็นถนนดีๆเนาะ ไอ้พัฒนาได้แล้วเนี่ย นี่ก็บ้านเศรษฐีแท้ๆถนนเฮ็ดถนนดีๆ อ่า ลงทานอุดมสมบูรณ์ไร
ลงทานก็หลาย
มีแต่แนวแซ่บๆคนก็ไหล
พ่อแม่คนอีกแล้วเนาะ
ยังเอาขี่ผ่านมายังมีหมู่บ้านแค่หมู่บ้าน หน่อยๆนึงเนี่ย คนมากินไม้แต่ไหนเนาะ
มาจากต่างพี่แหละผมว่า
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่ามาตั้งแต่ในเมืองปากซองเลย มาแน่เด้อเนาะสามสิบกิโลรู้ไหม
ว่า
เออปลูกเตียงไงงามเบิดเลย
แบบม่วง
อ่อนก็ได้ปะ ม่วงบักอะไรอย่างกระท้อนนั่นเนี่ย เบิ่งด้วยเฮ็ดตะบ้านถึงยอดเขา
นี่ตีไรพุ่งจูดอีกอะ โอ้ พูดมันเห็นบ้านอยู่ถึง สองเขาแล้วครับ
นั่นแหละ ขายครับผมเลยเนี่ย
อ่ะ
ขายที่ดินแปลงนี้นะ
ตรงนั้นคือหนาวดีเนาะ ถึงเขาน่ะเนาะ
เย็นจ้อยจ้อย
บ้านอยู่ถึงกันนั่นบ้านเนี่ย้
โอ บ้านเรานี่อยู่กลางกลางหุบเขาเลยได้ดิ
งามงาม
กูด่าเขาอยู่ทั้งยอดเขาได้นะมันอยู่สูงเลยเนี่ย
งาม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 
ดีอะไรวะ อ๋อเขาลงมาตั้งแต่พุ่นแสดงว่าเขาอยู่ยอดสุดเลยเรื่องเลยนะ เขาลงมาเรื่อยเลยนะ
ข้ามทวีปข้าม ทวีปทั่วแดนเลยตอนนี้
งานน้อยหนาเพื่อนเอิ้นน้อยหนาเลย
เนี่ย เออ
ย่านแม่นผ่านถนนเส้น เส้นนั้นว่าคุณเส้นที่เขามาเล่นอยู่ถึงเนินนั่นน่ะตัวจำได้บ่
อ่า
อันนั้นน่ะเขาเยเที่ยงนั่นน่ะ เห็นแล้วแม่นแท้ๆถนนเส้นนี้แหละ
อ่าทุกคนบริเวณที่เขาใหญ่
มีแต่เขาเขาว่ะ ดีเนาะเป็นเฮาเลยเนาะ ได้เห็นหลายมองหลายบอลดี
บ้านครับ
บ่บ่เบิดน้ำมันจักบาทเลยเด้บ่ได้จมเติมเองจักบาท
แล้วว่าลงทานมันไปแล้ว
เวลาเจ้าว่าวัดเขาเรียนมือถือที่เขาที่อยู่สูงซ้ำไหนแล้วแฮะ มันยังลงยังว่าเซาอยู่แถว เอาอะ
โอ้บุล่ะ โอ้นบุล่ะอยู่ถึงเขาบุล่ะข้างเขาก็มี บ้านน่ะบุล่ะ
เขาเขารอแค่แลเฮ็ดบ้านเบิดว่า มีแต่บ้านตากอากาศเบิดว่า
สาม อืมสามเนี่ยกูก็ต้องให้เห็นบ้านนะ เออ เป็นตายูอะเนาะ
งามแต่ว่าต้นนี้ว่ะ
งามงามเป็นตายูเว้ย กังหันลมครับ
เออเด้
นั่นละ เออ
อ๋ออันนั้นเขา กูละบ้านหาหกหลังนั่นงามๆกูละ รีสอร์ทนี่วะ โอ้โห ใช่ไปลองไปดูนะ น้ำแหละ สี่ห้าหลังอ่ะ
อายุ
เห็นปะเห็นนะ
เอ๊ะ ไก่ที่ล่ะโอ้อยู่ถึงเขาผมครับ
อ่า ภูเขาบ้านเขาคือผู้เห็นมีผู้ใดเห็นปะแบบนี้ปะ
แก่ปลาข้าวโพด แก่ปลาข้าวโพด
เอาแทงน้ำไปไว้ส่วนนึงเยอะ แห้งแล้วแบบ เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ
ครับครับ
ตั้งใจขับรถก่อนวันนี้นะเดี๋ยวพ่อกันหน้างาน โคราชไปแล้วครับวันนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ